วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 เวลา 12:30 น.ณ บ้านลาดนาเพียง ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น ร่วมกับอำเภอเมืองขอนแก่น พัฒนาการอำเภอเมืองขอนแก่น ผู้นำชุมชน ทำพิธีมอบบ้านพักอาศัย ตามโครงการกองบุญแห่งการให้ และทอดผ้าป่าต้นบุญ โดยมีพระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมือง ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น นายชินกรแก่นคง นายอำเภอเมืองขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาส หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน องค์กรภาคีเครือข่าย ชาวบ้านบ้านลาดนาเพียง ร่วมต้อนรับและร่วมพิธีครั้งนี้ สำหรับการพิจารณาคัดเลือกครอบครัว นายเลิงพลทองสถิต อายุ 75 ปี อยู่บ้านเลขที่ 206 บ้านลาดนาเพียง หมู่ 14 ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ไม่มีที่ทำกิน อาชีพรับจ้างทั่วไปรายวัน และเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ถือเป็นประชาชนผู้เสียสละ อาศัยอยู่กับภรรยาที่พิการด้านการเคลื่อนไหว ที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง บ้านทั้งหลังและหลังคามุงด้วยสังกะสีผุพังเป็นบางส่วน เมื่อได้รับการพิจารณาให้ได้รับการช่วยเหลือ จึงบรรเทาความเดือดร้อนได้เป็นอย่างยิ่ง การดำเนินการก่อสร้างบ้านได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณ และวัสดุอุปกรณ์ จากโครงการกองบุญแห่งการให้อำเภอเมืองขอนแก่น ตั้งต้นจำนวน 40,000 บาท และได้รับการสนับสนุนจากส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน เทศบาลตำบลสาวัตถี รวมไปถึงได้รับการสนับสนุนแรงงานจากราษฎรในหมู่บ้าน จนทำให้การก่อสร้างสำเร็จเรียบร้อย ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 100,206 บาท
ในกองบุญแห่งการให้ของอำเภอเมือง <coughs> ซึ่งในรูปแบบของคณะกรรมการ มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ มีท่านนายอำเภอเป็นกรรมการร่วม จับมือประสานกันเพื่อจะพัฒนาแก้ไขความยากจน ขจัดความยากจน พัฒนาประชาชนในเขตรับผิดชอบอำเภอเมืองทุกหมู่เหล่าทุกช่วงวัยให้เป็นการแก้ไขตามนโยบายของรัฐบาล ดำเนินการมาตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาเรากำลังจะเข้าสู่ในช่วงสำคัญต่อไปนี้จำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นข้าราชการบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นการคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นทายกทายิกาชาวบ้านพุทธบริษัททั้งหลายต้องร่วมช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพช่วยคนที่ยากจนคนที่ไร้โอกาสคนที่ไม่มีโอกาสได้ให้มีโอกาสเหมือนกับคนอื่นการสร้างอานิสงส์นี้จะมีมากมหาศาลเราจะช่วยให้เขายืนขึ้นมาได้เราจะช่วยให้คนป่วยได้ลุกขึ้นมาช่วยให้คนที่ล้มได้ยืนขึ้นมาได้เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเราโอกาสในชีวิตของพวกเรานี้ ไม่แน่นอนเสมอไปฉะนั้นอาตมาภาพในนามพระสงฆ์จึงขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมโครงการใน5โครงการที่อาตมาได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นว่า 1. เราช่วยเหลือความมั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยกับบุคคลผู้ไร้โอกาส สร้างบ้านเรือนซ่อมบ้านเรือนให้ในครอบครัวที่ขัดสนจริงๆและก็ 2. เราช่วยแก้ไขคนที่ป่วยติดเตียง ปัญหาเรื่องยาเสพติดเราจะช่วยแก้ไขในทุกพื้นที่ให้ได้รับโอกาสต่อไปอันเรื่องที่3ก็คือเรื่องทำแล้วไม่พอกินโภชนาการไม่ดีเราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันเรื่องโภชนาการ ได้คัดสรรได้บิณฑบาตได้ช่วยเหลือกันแล้วเรื่องที่4ให้ทุนการศึกษาแก่เด็กผู้กำพร้าผู้ไร้โอกาสพ่อแม่ไม่มีอีกแล้ว ก็ไม่มีใครนอกจากสังคมเราจะดูแลกันแบ่งปันน้ำใจนี่เรื่องที่4เรื่องที่5ภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าอุทกภัยอัคคีภัยทั้งหลายทั้งปวงผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมอย่างนี้จำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากพวกเราฉะนั้นอาตมาภาพในนามพระสงฆ์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลที่เราทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นี้ ขอให้เป็นตปะเตชะพระวปัจจัยปกป้องคุ้มครองขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บสิ่งไม่ดีไม่เป็นมงคลในชีวิตของท่านให้ ไปจากดวงชีวิตของพวกเราตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขอให้ชีวิตของเราพบแสงสว่างพบทางเดินที่ถูกต้องพบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง มีบุญมีวาสนามีบุญบารมีสำเร็จตามที่พวกเราตั้งไว้ทุกประการ
การบูรณาการขับเคลื่อนโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของมหาเถรสมาคม ในบทบาทการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ผ่านโครงการกองบุญแห่งการให้ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น และวิธีการคัดเลือกครอบครัวที่เหมาะสมเพื่อเข้าร่วมโครงการ เบื้องต้นจะพิจารณาจากครัวเรือนที่อยู่ในเป้าหมาย และสภาพปัญหาสำหรับขับเคลื่อนการขจัดความยากจน นโยบายจังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2567 และอยู่ในระบบไทย QM ระบบ TPMAP จากนั้นได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินการประชุมระดับตำบล เสนอและคัดเลือก นำเสนอต่อคณะกรรมการอำเภอ และดำเนินการพิจารณาคัดเลือกครอบครัวที่เหมาะสม